อ๋อก็ต้องมาชั้น
แผนเปลี่ยนใช่ มาเทอร์มินอลหนึ่ง มาทางมาไปชั้นสามก็ได้ไปชั้นสองก็ได้เพื่อมาทางเชื่อมเนาะ เข้าโรงแรม Amari ตรงเนี้ยถ้าตัวเองจะเข้าเมืองไปจตุจักรไปอะไรอะตัวเองลงตรงนี้ได้เลยจะเป็นป้ายรถเมล์แต่นี่เราไม่ไปเราจะไปทางเชื่อมก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่พักเราที่เวลาเราไปเมืองนอกหรือไปไหนที่จะต้องเดินทางเช้าๆ
อ๋อ เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบิน
ก็ไม่อันนี้ใกล้กว่า
อ่ะ
<laughs> Amari เดินมาก็ถึงเลยมาใช้สถานที่เขาด้วยนะเนี่ย จริงๆก็คือเป็นของน้องที่รู้จักกัน ห้องใหม่ไว้ใจได้ไม่มีประวัติ เดินทางเชื่อมก่อนนะคะ พี่วินก็ได้พี่วินวันนั้นเราเท่าไหร่นะสิบสิบห้ายี่สิบบาท บอกไปซอยสรณคมน์สิบนะคะ เช็คอินโฮสเทล เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
แท็กซี่ลง
ขึ้นแท็กซี่ค่ะ
ให้หนูเลือกนอนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่ไหนเอ่ย
เราอยู่ที่โรงแรม CHECK in
โฮสเทลดอนเมืองเนาะ
เก็บเสื้อกันหนาวให้หนู
อ่ะปิดประตูให้ป้าก่อนค่ะ ปิดประตูให้ป้าก่อน
มีเปิดแอร์ด้วย
ห้องนี้นอนได้กี่คนคะเสริมชาติ
สองสี่หกคน
เป็นเตียงสองชั้น
ครับ
นะ เปิดห้องน้ำให้ดูหน่อยค่ะน้องของขวัญ
เปิดห้องน้ำประตูอยู่ไหนเอ่ยจ้าเอ๋
ห้องหอม
โอ้โห ห้องหอมสดชื่นมากเลย
โอเค
ห้องน้ำเปียกหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ สะอาดเนาะ
ใช่
สนใจมาพักได้เลยนะคะ ใช่ไหมคะเสริมชาติใกล้ๆสนามบินดอนเมืองพรุ่งนี้เราบินแต่เช้า
ใช่ค่ะ ใช่
แสวงบุญเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วเจอกันจ้ะ
อ่าทีละขา
จะได้รู้ว่าเตียงสองชั้นเป็นยังไงเนาะ
ใช่ เอาขึ้นไปทีละแขนครับ เอาหนึ่งมือก่อน อีกหนึ่งมือจับไว้ก่อนนะ เอาขึ้นไปหนึ่งมือ มือไหนก็ได้ อ่า ปีนลุกอ่า โอเค เอามือหนึ่งจับแน่นๆก่อน จับไหนดี
ตรงนี้ดีกว่าไหม
นี่ จับนี่ดีกว่า อ่ะ จับนี่ไว้มือหนึ่ง อ่า เปลี่ยนมือ ใช่ อ่ะ ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง ฮึบ อ่า ฮึบ ยกอีกขากับมือดึงขึ้น
ช่วยหน่อย
อ่า
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
หนูพยายามหน่อย อึ๊บ มา อ่าเก่งมากอ่าหารูเกาะไปเรื่อยๆนั่นแหละ ขึ้นทีละขาค่ะขึ้นหนึ่งขาก่อน ฮึบ อ่าเอามือดึง ฮึบ
ตรงนี้หนึ่ง
เก่งมากอ่าขึ้นเองเลยนะไม่ได้ช่วยเลยนะ
โอเค
โอเค
เก่งมากเลย
เป็นไงบ้างเรียนชั้นสอง กล้าหน่อยนั่นแหละขึ้นอีกขั้นหนึ่งโอเค